ไม่ต้องทำ Shopee Affiliate กับ Lazada Affiliate ด้วยใช่ไหมครับทำไมไม่ทำเฉพาะในหน้า TikTok หรือว่า TikTok Affiliate อย่างเดียว ผมต้องพูดตามตรงแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า TikTok เนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ปรับกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยปั้นช่องมาตั้งนานนะครับ โดนแบน โดนปิดตะกร้า ถอนเงินไม่ได้แบบเนี้ยทุกคนก็น่าจะเห็นปัญหากันอยู่แล้วนะ ที่ผมคอยทำคลิปแบบ Shopee Lazada Affiliate ด้วยเนี่ย เพราะว่าเราจะกระจายความเสี่ยงนะครับ ไม่ทุ่มความเสี่ยงของเราทั้งหมดไว้ที่ช่อง TikTok ของเรา อย่างน้อยเนี่ยเรามีกระเป๋าถึง สาม กระเป๋านะ ถ้า TikTok เราโดนแบนเนี่ย Shopee กับ Lazada นะครับที่เรานำไปโปรโมทในแพลตฟอร์มไหนก็ได้ ก็ยังอยู่ไง เราก็ยังจะมีรายได้อยู่ ไม่ใช่แบบว่าเราทำโฟกัส TikTok ไปเน้นไปแบบอย่างเดียว แล้วก็อยู่ดีโดนแบนหรือว่าเกิดสาเหตุอะไรขึ้นแบบประเทศเราแบน TikTok ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยรายได้เราเนี่ยก็ยังจะมีอยู่นะครับไม่ใช่หายไปแบบถาวรเลยทำ Shopee กับ Lazada เนี่ยมันสามารถใช้แบบเป็นรูปภาพนะครับหรือว่าเขียนเป็นบทความแล้วก็ติดลิงก์เอาได้นะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบตัดต่อวิดีโอแบบหนักๆเหมือน TikTok Affiliate นะครับผมอีกอย่างตอนนี้เนี่ยเราเป็นแค่ผู้ใช้งานแพลตฟอร์มของเขานะครับเราไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้เห็นไหมครับว่ากฎใหม่ๆออกมาเนี่ยเขาก็ออกมานะครับเข้มงวดนะครับคิดจะปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็ออกมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนทันทีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมีความเสี่ยงติดตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปสร้างสถานที่ของตัวเองที่แบบเราสามารถควบคุมได้นะครับผม